หลาย ๆ ท่านนะครับคงได้รับการแจ้งเตือนจาก Facebook ตรงกระดิ่งข้อความว่าตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2025 เป็นต้นไปเนี่ย Facebook จะนำนโยบายใหม่มาใช้ในเรื่องของ AI นั่นก็คือ การเข้าถึงต่าง ๆ เนี่ยมันจะตรวจจับโดยใช้ AI เป็นหลัก ตอนนี้นะครับกลุ่มเป้าหมายที่มันเลือกให้เราเนี่ยมันอาจจะยังไม่ตรงกลุ่มเป้าหมาย 100%นั่นก็คือหมายความว่าตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ AI ที่จะนำมาใช้กับระบบของ Facebook นี่นะครับ คือมันจะแม่นยำและชัดเจนมากขึ้น นั่นก็คือเวลาเรานะครับลงคลิปอะไรไปก็แล้วแต่นะครับ สมมุติว่าคลิปนั้นเป็นคลิปเกี่ยวกับความบันเทิง มันก็จะไปจับกลุ่มเป้าหมายที่ชอบดูเกี่ยวกับความบันเทิง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ใครที่กดไลค์กดแชร์คลิปที่เกี่ยวกับความบันเทิง เราลงคลิปไปปุ๊บนะครับอัลกอริทึมตัวนี้ก็จะไปแสดงให้นะครับคนคนนั้นเห็น อันนี้คือลักษณะการใช้ AI มาเป็นการตรวจจับทำให้กลุ่มเป้าหมายของเรานั้นนะครับแม่นยำมากขึ้น ใครก็แล้วแต่นะครับที่ทำเกี่ยวกับเกษตร มันก็จะมีกลุ่มที่ดูเกี่ยวกับเกษตร ยกตัวอย่างเช่น เราไปเห็นวิธีการปลูกมะละกอแล้วไปกดถูกใจปุ๊บนี่แหละคือข้อมูลที่มันเก็บไว้นะครับ ฉะนั้นเวลาเราทำคลิปเกี่ยวกับการเกษตรปุ๊บนี่คือ มันก็จะส่งไปให้คนที่กดถูกใจให้คนนู้นคนนี้คือ มันจะเป็นลูกโซ่เป็นทอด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 ไปนะครับ มันก็จะเป็นเครือข่ายใหญ่มากขึ้นเยอะขึ้นฉะนั้นคลิปที่เราทำลงไปก็แล้วแต่นะครับ AI จะเป็นตัวกำหนด ว่าจะให้ใครเห็นนะครับ คนที่ไม่เคยทำการเกษตรนะครับ อาจจะไม่เห็นก็ได้ เพราะคุณไม่ได้ไปกดถูกใจเกี่ยวกับเกษตร คนที่ไม่เคยดูคลิปเกี่ยวกับการร้องเพลง คุณอาจจะไม่เห็นคลิปเกี่ยวกับการร้องเพลง ลักษณะประมาณนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างนะครับ ฉะนั้นนะครับ AI เนี่ยเป็นตัวสำคัญในการที่จะเข้ามามีบทบาท มีหลายหลายท่านบอกว่านะครับ ถ้าเราทำภาพเกี่ยวกับ AI แล้วเนี่ยคือมันผิดกฎนโยบายชุมชนของ Facebook ไหมไม่ได้ผิดตรงไหนนะครับ ต้องขออนุญาตบอกอย่างนี้ก่อน เนื่องจากว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยคือเป็นยุคทองของ AI ท่านสามารถที่จะทำคลิปเกี่ยวกับ AI จะใช้ AI ตัวไหนก็ได้ จะใช้ AI ตัวไหนก็ได้ แต่ Facebook มันมีจะ Meta AI นะครับที่เขาเป็นของ Facebook โดยตรง คุณสามารถใช้ตัวนี้ก็ได้ หรือท่านจะใช้ในส่วนของ Google AI ก็ได้ Veo 3 ก็ได้นะครับ Banana Nano ก็ได้ นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันถนัดกับเราอะนะครับ Canva ก็ได้นะครับ ตอนนี้ AI เนี่ยมันออกมาเยอะมากนะครับ มันออกมาเยอะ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 มากเลย จนเราตามแทบไม่ทัน ถ้าคุณถนัดตัวไหนเนี่ยคุณก็สามารถใช้ตัวนั้นได้เลย มันไม่จำเป็นว่ามันจะต้องใช้ในส่วนของ Meta AI อย่างเดียวนะ ไม่ใช่ท่านไม่ต้องเข้าใจผิดนะ <laughs> หลายท่านก็ทักมาถามว่าเอ๊ะหนูใช้เนี่ยของ Google ค่ะ AI ค่ะ Banana Nano ค่ะนะครับไม่ได้ใช้ของ Meta ได้ไหมได้นะครับเพียงแต่คุณ ใช้ AI เป็นตัวการ generate ในเรื่องของรูปภาพหรือคลิปของคุณแล้วก็มาลงที่ Facebook มันไม่ได้ผิดกฎกติกาใดๆทั้งสิ้นนะครับและไอ้ลายน้ำที่มีล่ะครับผิดไหมครับตอนนี้คือยังไม่มีนโยบายที่มันบอกว่าผิดนะครับต้องบอกอย่างนี้ซะก่อนนะครับฉะนั้นนะครับถ้าใช้ AI แล้วมันจะถูกล็อกถูกอะไรแจ้งเตือนเองมันไม่ใช่นะครับ AI เนี่ยปีหน้าจะเป็นยุคทองเลยนะครับถ้าท่านยังทำ AI ไม่เป็นเนี่ยคือผมบอกเลยท่านจะล้าหลังนะครับท่านก็จะไม่มีคอนเทนต์ท่านก็จะไม่มีอะไรนะท่านจะมาแต่ เต้นเต้นเต้นอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะครับท่านจะมาแต่ร้องเพลงร้องเพลงอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะครับมันจะต้องมีการพัฒนานั่นคือในช่องของท่านก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องของ AI นะครับเพราะการนำส่งเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นอัลกอริทึมต่างๆมันจะใช้ AI มาเป็นตัวจับนะครับฉะนั้นนะครับตอนนี้ท่านจะต้องเตรียมตัวในเรื่องของการเรียนรู้ในภาค AI ให้มากที่สุดและก็ให้เร็วที่สุดตอนนี้มันเปลี่ยนอยู่ทุกวันใน AI นะครับขนาดผมเองนะครับผมก็ต้องมานั่งแกะ AI แต่ละตัวเนี่ยปุ่มนี้มันคืออะไรมัน generate เองได้ไหมมันสามารถ generate รูปภาพได้แล้วมันสามารถที่จะทำเป็นวิดีโอโดยอัตโนมัติให้เราแล้วมันสามารถที่จะมี เขาเรียกว่ามี template ที่เป็นภาพยนตร์ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับและต่อไปมันก็จะเป็นในส่วนของการใช้เป็นภาพ CGI นะครับมาเป็นหนังเป็นภาพยนตร์เป็นเรื่องเป็นราวนะครับซึ่งมันก่อให้เกิดรายได้ทั้งหมดนะมันสามารถสร้างรายได้ทั้งหมดนะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับไม่ทำไม่เป็นนะครับท่านก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้ไอ้ คลิปเดิมของท่านนะครับตัวตนของท่านทำอย่างนี้ก็ได้นะก็ไม่ได้ผิดกฎกติกาใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าท่านทำเป็นนะครับในส่วนของที่มันเป็น AI generate รูปภาพทำคลิปมันก็จะดีต่อท่านเพราะทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมดแต่ถ้าเราไม่เป็นเนี่ยคือเทคโนโลยีเก่าเนี่ยคือมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะมันก็จะล้าหลังนะครับท่านก็จะตามเขาไม่ทันทีนี้ Facebook มันก็จะปรับใหม่ในเรื่องของระบบต่างๆคือเราต้องมาเรียนรู้ระบบพวกนี้ใหม่ไงแต่ถ้าสมมติว่าพื้นฐานท่านแน่นนะครับท่านเข้าใจในเรื่องของระบบเข้าใจในเรื่องของ AI พอตัวใหม่มาปุ๊บท่านสามารถที่จะใช้งานได้เลยเข้าใจได้เลยว่ามันต้องทำอย่างไรบ้างนะครับฉะนั้นนะครับท่านจะต้องเตรียมตัววันหลังจากวันที่16 ธันวาคมนะครับ 2025 นี้นะครับท่านจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของ AI มันเป็นยุคทองเนาะมันก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างรายได้บนอากาศจริงๆหลายๆท่านนะครับที่ติดตามผมนี่คือ ท่านเห็นนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงในช่องของผมเป็นอย่างไรนะครับการประกาศใช้นโยบายต่างๆในเรื่องของการใช้ AI นะครับมันมีทุกบริษัทมันจะแจ้งเตือนเรามาล่วงหน้าก่อนนะครับหลายๆท่านนะครับที่ได้รับข้อมูลข่าวสารมาบอกว่าเอ้ย มันจะถูกล็อกหน้าโน่นนี่นั่นนะครับคือมันต้องมีเอกสารจากบริษัทซะก่อนท่านถึงจะมั่นใจได้นะครับให้คนที่เขาออกมาพูดเขาให้ข้อมูลคือให้เขาเอกสารเอาเอกสารมาบอกว่าเนี่ยมันไม่ได้นะครับนี่แหละครับคือขั้นตอนเวลาท่านไปรับข้อมูลข่าวสารต่างๆคือต้องฟังด้วย มันแจ้งมา มันจะแจ้งเตือนเรามานะครับเนี่ยเดือนนี้เดือนอะไรครับ ตุลาพฤศจิกาธันวา มันแจ้งเรามาล่วงหน้า 3 เดือนนะไอ้นโยบายใหม่นะครับไอ้นโยบายใหม่เนี่ย3 เดือนล่วงหน้า 3 เดือน นโยบายต่างๆ หรือสิ่งต่างๆ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในบริษัททุกบริษัทมันต้องมีการแจ้งล่วงหน้า 90 วัน เนาะไม่ใช่ใครจะมานั่งเทียนแล้วพูดว่าเอ้ยทำอย่างงู้นทางนี้ไม่ได้นะครับ เราก็จะเสียโอกาสไงหลาย ๆ ท่านเสียโอกาสนะบอกว่า AI เนี่ยไม่สามารถสร้างรายได้ได้ และก็ทำให้ ช่องของเราติดเหลืองติดแดงคือจริง ๆ มันไม่ใช่นะครับ คือต้องฟังหูไว้หู อันนี้ผมเป็นห่วงพี่น้องครีเอเตอร์ทุกท่านจริงๆเนาะในเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์บอกพี่น้องทุกท่านเลยว่าปีหน้าคือยุคทองของ AI ท่านจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้นะครับ ผมมีคลิปสอนเนาะคลิปสอนเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการใช้ AI นะครับท่านต้องฝึกบ่อยๆนะแค่ Meta AI เนี่ยท่านก็ต้องทำให้มันชำนาญซะก่อน ท่านจะไปอีกตัวใหม่นะผมจะไปสอนอีกตัวใหม่เลยนะครับแต่พื้นฐานไอ้ตัว Meta เนี่ยคือเป็นตัวหลักนะถ้าท่านเข้าใจไอ้ตัว Meta ปุ๊บท่านจะไปตัวที่2เนี่ยคือมันก็ง่ายนะครับผมก็จะไปหา AI ตัวที่มันง่ายๆให้กับทุกท่านนะครับที่มันเชื่อมต่อกัน แล้วท่านจะได้เข้าใจว่าอ๋อการสร้างรูปภาพจาก AI เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย เพียงแต่เราไปเลือก AI ตัวไหนให้มันเข้ากับ Meta AI แล้วมันก็สามารถไปต่อได้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ